นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ ธรรมแลย่อมประย่อมรักษาผู้ประพฤติธรรม ธัมโมหเวรคติธัมมจารินติ กราบระลึกถึงคุณของท่านพระอาจารย์นันทยานีภิกษุณี กราบขอโอกาสท่านอายีภิกษุณีทุกรูปเจริญธรรมเจริญธรรมเพื่อนพรหมจรรย์และ ญาติโยมผู้สนใจใฝ่ในธรรมทุกท่านค่ะ วันนี้เป็นวันพระเนาะวันขึ้นแปดค่ำเดือนห้าถ้าเป็นเดือนเหนือเดือนห้าแต่ถ้าเป็นเดือนภาคกลางก็จะเป็นเดือนสามปีชวดตรงกับวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบเอ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ที่อารามภิกษุณีนิโรธาราม วันนี้ก็ได้น้อมนำเอาพระไตรปิฎกและอรรถกถาแปลพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายสตกะอรรถกะนวกนิบาตฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยเล่มที่สามสิบเจ็ดโมหะเอามือลงเนอะนั่งฟังดีๆสบายๆเนาะ วันนี้ที่ได้น้อมนำเอามาก็คือ นคโรปมสูตรว่าด้วยสัทธรรมเหมือนเครื่องป้องกันนครหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสามข้อที่หกสิบสี่วันนี้เราจะมาฟังกันว่า อุปมาพระสัทธรรมเหมือนเครื่องป้องกันพระนครเนี่ยพระพุทธเจ้าเปิ้น แสดงไว้จะได้พ่องเนาะ พระพุทธเจ้าเปิ้นกล่าวถึงปัจจันตนคร ถ้าถ้าเป็นภาษา อันเข้าใจง่ายๆก็คือแถบเมืองชนบทนั่นเองเนาะแถวชายแดนอันนี้นะปัจจันตนครของพระราชาเนี่ยที่มีเครื่องป้องกันไว้เนี่ยอย่างดีเลยเจ็ดอย่างแล้วก็ถ้ามีอาหารที่บริบูรณ์สมบูรณ์หาได้โดยง่ายได้โดยบ่ลำบากเนี่ยแหมสี่อย่างอันนี้แหละทำให้ศัตรูเหล่าปัจจามิตรที่อยู่ต่างพระนครเนี่ยก็บ่สามารถที่จะมาตีเอาเมืองชายแดนอันนั้นน่ะไปเป็นของ ตัวเก่าหรือของเมืองอื่นได้พระพุทธเจ้าก็เลยแสดงว่าเครื่องป้องป้องกันเจ็ดประการของพระนครนั้นน่ะมีอะไรอย่างพ่อง เราลองนึกถึงเมืองเจียงใหม่ในสมัยอดีตเนาะว่าเอ๊ะถ้าตั้งเมืองขึ้นมาแล้วเนี่ยเครื่องป้องกันพระนครเนี่ยจะมีอะไรอย่างพ่อง พระพุทธเจ้าก็บอกว่าอันที่หนึ่งเนี่ยถ้าเป็นเมืองปัจจันตนครของพระราชาจะต้องมีเสาระเนียด หมู่เฮาเคยรู้จักเสาระเนียดก่อ เสาระเนียดเนี่ยจะเป็นเสาแท่งใหญ่ๆเปิ้นจะเอาตั้งไว้ที่นอกกำแพงเมืองกับในกำแพงเมือง เสาใหญ่นี่ใหญ่ขนาดไหนใหญ่ขนาดที่ จ้างเนี่ยถ้าเอางาเข้าไปแตงเนี่ยบ่สามารถที่จะแบบสั่นสะเทือนได้เลยอย่างนี้นะนี่คือเสาระเนียดจะเป็นเสาในลักษณะเสาแปดเหลี่ยม แปดเหลี่ยมแล้วเปิ้นจะปักไว้ในดินเนาะ ครึ่งหนึ่งของเสาสมมติว่าเสายาวแปดศอกจะต้องอยู่ในพื้นดินเนี่ยสี่ศอกอย่างนี้ถ้าเสาถ้าเสายาวสิบหกศอกก็ครึ่งหนึ่งตรงนั้นก็คือแปดศอกอย่างนี้เนาะแล้วเปิ้นวางสลับซับวางกันสลับซับวางอย่างใดเปิ้นบอกว่าเหมือนเยี่ยวโคเอหรอถ้าหมู่เฮาเคยหัน วิอันเวลาโคมันฉี่มันจะฉี่แบบ ยึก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 อีเนาะเปิ้นก็ฮ้องว่าเป็นสลับฟันป๋าเอเนาะจะจะเข้าใจง่ายๆอันนี้การวางเสาระเนียด นอกกำแพงก็จะวางอย่างเงี้ยวางซับวางกันเพราะว่าเวลาข้าศึกมาปุ๊บปะเสาเนาะมันก็ต้องซิกไปแซกมาอีมันก็อ่านั่นนะมันก็จะเข้าไปลำบากแล้วถ้าเป็นข้างในก็มีแหมในกำแพงเมืองเนี่ยก็จะมีแหม ถ้าสมมติว่าข้าได้ความงดงามเนี่ยมันก็จะฉาบปูนคือเกลี้ยงอย่างเงี้ยนะแล้วก็วาดลวดลายอยู่บนเสาหั่นอันนั้นอันนี้คือเสาระเนียดนี่คือเครื่องป้องกันพระนครอันดับที่หนึ่ง อ่าถัดจากตังนอกสุดแล้วนะเข้ามาตังในแหมหน่อยก็คืออันที่สองก็คือเมืองนั้นเนี่ยมีการขุดคูทั้งลึกและกว้างเนาะอันนี้เราก็นึกถึงคูเมืองเจียงใหม่เขาเนาะตอนตะกอนนี่บ่ใช่บ่ใช่แต่อี้นะกว้างกว่านี้เนาะแต่ว่าด้วยความที่เปิ้นขยายถนนกาอะไรอย่างกาเนาะต่อไปอันดับที่สามก็คือเมื่อมีคูเมืองแล้วเนาะเราก็จะมีทางเดินรอบๆคูตัวเมื่อมันจะมีแค่คูบ่ได้แล้วมันมีที่เตียวอีนะมันก็บ่ได้มันก็บ่อันบ่สะดวกเนาะ อันที่หนึ่งคือเสาระเนียดอันที่สองคือคูคูน้ำเนาะอันที่สามก็คือทางเดินรอบๆคูน้ำนั้นต่อไปอันที่สี่อ่ะอันที่สี่นี้เข้ามาละก็คือมีการสะสมอาวุธไว้เป็นจำนวนมากทั้งอาวุธที่แหลมแล้วก็อาวุธที่คมอย่างนี้เนาะ อันที่อันที่สี่ไปละอันที่ห้าอ่ามีอาวุธแล้วก็ต้องมีคนที่จะต้องใช้อาวุธนั่นก็คือต้องมีกองทัพไว้อย่างมากมายบอกว่าจะเป็นกองพลจ้างพลม้าพลรถพลธนู กองถือธงคนจัดกระบวนทัพพลาธิการเสนาธิการกองจู่โจมอย่างนี้เป็นต้นเนาะมันก็ต้องมีกองทหารเนี่ยอย่างเยอะแล้วก็มีมากมายหลายรูปแบบอีตย อันที่หกอ่าอันที่หกนี่ก็คือสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งเหมือนกันเนาะก็คือมันต้องมีเมืองนั้นเนี่ยจะต้องมีทหารยามที่ฉลาดเฉียบแหลมสามารถดี คอยห้ามคนที่บ่ฮู้จักเนี่ยเข้าไปในเมืองแล้วก็อนุญาตคนที่ฮู้จักเนี่ยเข้าไปในเมืองได้อันนี้นะถ้าสมมติว่ามีทหารยามที่เฮาบ่ฮู้จักเนาะเพื่อบางครั้งบางทีเปิ้นฮ้องว่าอย่างก็สายลับเข้ามาเอออันนี้บ่ฮู้จักก็ปล่อยเปิ้นเข้าไปเตออันนี้ก็สามารถที่จะทำให้เมืองเนี่ยล่มสลายได้ ส่วนเครื่องป้องกันอันสุดท้ายอันที่เจ็ดก็คือมีกำแพงทั้งสูงและกว้างพร้อมด้วยป้อมก่ออิฐถือปูนอันนี้ก็คือหมายถึงก่ออิฐขึ้นไปเนาะแล้วก็มีการใส่ปูนเนี่ยให้เต็มทุกช่องรูเลยมีรูที่จะสามารถที่จะอย่างเข้าไปได้เนาะนี่เปิ้นฮ้องว่าก่ออิฐถือปูนต้องก่ออิฐถือปูนแบบดีด้วยนะนี่นี่คือเครื่องป้องกันอันที่เจ็ดของพระนครนี้ เมืองนี้ถ้าสมมติว่ามีเครื่องป้องกันเจ็ดอย่างอันนี้เนาะก็จะสบายได้ในระดับหนึ่ง เมื่อมีเครื่องป้องกันแล้วก็จะต้องมีอาหาร ไว้สำหรับเลี้ยงคนที่อยู่ในเมืองฮั่นตยพระพุทธเจ้าก็บอกว่าถ้าเมืองชายแดนนั้นน่ะมีอาหารอยู่สี่อย่างอย่างอุดมสมบูรณ์สามารถเอ่อสามารถเลี้ยงดู บุคคลที่อยู่ในเมืองได้เนาะหาได้โดย ไว้จำนวนมากเนี่ยเพื่อความอุ่นใจความไม่สะดุ้งกลัวแล้วก็เพื่อความอยู่เป็นสุขของชนภายในและป้องกันอันตรายจากภายนอกเนี่ยสี่อย่างนี้ถ้ามีอย่างอุดมสมบูรณ์เนี่ยก็อุ่นใจได้เลยสี่อย่างนี้มีอย่างพ้องอันที่หนึ่งก็คือข้าวสาลี ข้าวสาลีไม่ใช่ข้าวสาลีบ้านเฮาที่แปลว่าข้าวป้างข้าวโพดนะข้าวสาลีในนี้เป็นภาษาบาลีแล้วเป็นแปลแหมกำว่าเป็นข้าวเจ้าเนาะหรือ เออไม่ใช่หรือมีการสะสมข้าวสาลีและข้าวเหนียวไว้เป็นจำนวนมาก เออบัจใจอันนี้อันที่สองเออขอสุมาเตอร์อันแรกอันแรกเอาใหม่นะอันแรกต้องมีการสะสมหญ้าก่อนหญ้าไม้และกดน้ำไว้เป็นจำนวนมากเลย อันนี้เอาไว้ยี่หยังเอาสะสมหญ้าเนี่ยเอาไว้ฮื้อจ้างเอาไว้ฮื้อม้าได้กินหรือบางครั้งบางทีก็เอาไว้โบกมุงหลังคาเนาะ และเอาไม้นี่ก็เอาไว้เป็นสร้างบ้านเรือนสร้าง สถานที่ต่างๆอีเนาะแล้วก็เอาเป็นรวมไปถึงไม้ที่เอาไปเป็นหลัวเป็นฟืนตยอันนี้นะแล้วก็มีน้ำไว้เป็นจำนวนมากเพื่ออะไรอย่างเพื่อเอาไว้ทำการเกษตรเป็นต้นเนี่ยอีเนาะ อ่ะต่อไปอันนี้คืออันที่หนึ่งคือสะสมหญ้าสะสมไม้แล้วก็สะสมน้ำต่อไปอันที่สองอาหารที่สองก็คือมีการสะสมข้าวสาลีข้าวเหนียวอันนี้เนาะ ต่อไปค่ะอันที่สามเมื่อมีข้าวแล้วก็มีการสะสมถั่วสะสมงาเนาะมีถั่วเขียวถั่วทองและอปรณชาติก็คือธัญพืชอย่างอื่นๆเนี้ยเอาไว้เป็นจำนวนมากแล้วอันสุดท้ายอาหารอย่างสุดท้ายอันนี้คือ ก็ถือว่าเป็นอาหารเปิ้นบอกว่ามีการสะสมเภสัชในที่นี้ก็คือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยแล้วก็เกลือไว้เป็นจำนวนมากอย่างนี้นั่นเองนี่ถ้าสมมุติว่าเมืองใดก็ตามที่มีเครื่องป้องกันอยู่เจ็ดอย่างและมีอาหารสี่อย่างนี้บริบูรณ์เนาะชนะศัตรูเหล่าต่างๆจากเมืองต่างๆเนี่ยจะแบบสามารถที่จะมาตีเอาเมืองที่เป็นเมืองชนบทของพระราชาได้ ทีนี้พระพุทธเจ้าเปิ้นกับอุปมานคร เป็นเหมือนกับพระอริยสาวกบุคคล เครื่องป้องกันพระนครเจ็ดอย่างก็คือพระสัทธรรมที่อยู่ในจิตในจิตใจอาหารสี่ก็คือฌานสี่ที่อริยสาวกบุคคลเหล่านั้นเนี่ยได้มาโดยง่ายได้มาโดยไม่ลำบากแล้วก็ได้มาตามความปรารถนา อ่ะทีนี้เรามาดูกันว่าอุปมาเจ็ดอย่างที่เป็นเครื่องป้องกันพระนครนั้นน่ะถ้ามาเทียบกับพระสัทธรรมแล้วได้แก่อะไรบ้าง อันที่หนึ่งพระพุทธเจ้าเปิ้นยกอะไรอย่างก็เสาระเนียดเนาะขึ้นมาเป็นอุปมาชั้นที่หนึ่ง ลองเดาซิว่าถ้าสมมุติว่าเราเปรียบเทียบเสาระเนียดเปรียบได้กับพระสัทธรรมข้อไหน นี่ ตอบมาแล้วนะคะคือคน ที่มีศรัทธานั่นเองเสาระเนียดเปรียบเหมือนศรัทธานะคะคือในลักษณะที่ตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวนั่นก็คือว่าโมเฮาเนี่ยอริยสาวกเนี่ยมีความศรัทธาในพุทธคุณเก้าอย่างมั่นคงอย่างดีบ่หวั่นไหวก็เหมือนที่เราสวดกุวันกุวันเนาะว่าแม้เพราะเหตุนี้เหตุนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้นเป็นผู้ไกลจากกิเลสเป็นผู้ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เองไปจนถึงเป็นผู้มีความจำเริญจำแนกธรรมสั่งสอนสัตว์อย่างนี้เนาะเฮาเชื่อ เฮาเชื่อในคุณของพระพุทธเจ้าก็เก้าข้อนี้อย่างมั่นคงและบ่หวั่นไหวเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเปรียบได้กับเสาระเนียดที่ป้องกันพระนครนั่นเองนะ อ่ะต่อไปอันที่สองอันที่สองพระพุทธเจ้าท่านอุปมาไว้ก็คือคูน้ำเนาะในที่นี้พระพุทธเจ้าก็เปรียบคูน้ำเป็นหิริคือความละอายต่อกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริตนั่นเองอย่างนี้นะเมื่อมีความละอายบาปอันที่สาม ทางเดินรอบๆคูก็คือโอตตัปปะความเกรงกลัวหรือความสะดุ้งกลัวต่อกายทุจริตวจีทุจริตแล้วก็มโนทุจริตถ้าเราถ้าเรา เทียบกันนะ หิริกับโอตตัปปะในอภิธรรมเนี่ยจะมาคู่กันฉะนั้นเนี่ย ในอุปมาของคูเมืองคูน้ำกับทางเดินรอบคูน้ำเนี่ยมันก็ต้องเป็นของคู่กันจะอี้เนาะอ่าเนี่ยฉะนั้นเนี่ยหิริและโอตตัปปะมาคู่กันฉะนั้นคูคูน้ำกับทางเดินรอบคูน้ำก็มาคู่กันเหมือนกัน <coughs> ขออภัยเจ้า <coughs> ต่อไปกี่ข้อละสามข้อแล้วนะมีศรัทธามีหิริแล้วก็มีโอตตัปปะต่อไปอุปมาข้อที่สี่คือ ข้อที่สี่คือมีการสะสมอาวุธเนาะอาวุธในที่นี้พระพุทธเจ้าเปิ้นเปรียบเหมือนการสั่งสมสุตะสุตะคือการฟังพระสัทธรรมนั่นเองเนาะถ้าเราฟังเยอะๆเราก็จะมีความรู้หลากหลายมากมายแล้วถ้าเกิดปัญหาอะไรอย่างเกิดขึ้นเนี่ยเราก็หยิบเอาธรรมะข้อนั้นธรรมะข้อนี้มาใช้ก็เหมือนกับว่าเวลาเราเจอศัตรู มามันก็เราบางครั้งบางทีเราก็หยิบมีดพ่องถ้าบัดเต้าบัดตานเอามุยก็ได้อ๋ออย่างนี้เนาะหรือว่าถ้ามันมาโวยล้ำปืนยิงเลยอย่างนี้นะก็คือมีการสะสมอาวุธนักๆอย่างนี้เนาะ ต่อไปอันที่ห้านะอันที่ห้าก็คือ ตะกี้เป็นอะไรอย่างก็อาวุธเนาะต่อไปเป็นกองกำลังมันก็เป็นการทหารอันนี้พระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนการปรารภความเพียรนะปรารภความเพียรเพื่อที่จะละอกุศลธรรมเพื่อให้กุศลธรรมถึงพร้อมมีกำลังมีความบากบั่นมั่นคงไม่ทอดทุระในกุศลธรรมอีนี่เองนี่นี่คือในลักษณะของสัจธรรมข้อที่เปรียบกับการมีกองกำลังทหารเนาะอย่างทหารเนี่ยเวลาถ้าส่งไปก่อน ส่งไปก่อนเนี่ยเมื่อเอ๊ะมันจะมันจะมันจะการแล้วนะก็ส่งไปเพิ่มส่งไปเพิ่มส่งไปเพิ่มอย่างอี้เนาะวิริยะความเพียรเนี่ยถ้าใน มิลินทปัญหาพระพระนาคเสนเปิ้นก็ตอบเอ่อพระเจ้ามิลินว่าลักษณะของวิริยะคือการประคับประคองอย่างอี้นี่เองอันนี้ก็คือส่งไปส่งไปส่งไปเรื่อยๆอย่างอี้เนาะ อ่าต่อไปอันที่หกอันที่หกก็คือทหารยามที่มีความฉลาดรู้ว่าบุคคลที่ควรที่รู้จักก็ปล่อยเข้าไปในเมืองไม่รู้จักก็บ่ปล่อยเปรียบได้เหมือนกับ กับสตินะสติอุปมาเหมือนเครื่องกั้นใช่ไหมเคยได้ยินก่อนนะถ้าสมมุติว่าเรามีสติแล้วรู้ว่าอันนี้เป็นกุศลอ่ะปล่อยเข้าไปให้อยู่ในจิตในใจอันนี้เป็นอกุศลเออบ่ปล่อยเข้าไปบ่ให้ได้อยู่ในจิตในใจอันนี้คืออุปมาของทหารยามผู้ฉลาดนี่นี่เองเปรียบได้กับสติเนาะ และอันสุดท้ายเครื่องป้องกันอันสุดท้ายก็คือกำแพงที่มีการก่ออิฐถือปูนดีทั้งสูงและกว้างเนาะมั่นคงพระพุทธเจ้าก็เปรียบได้กับปัญญานั่นเองเนาะก็คือปัญญาเนี่ยสูงสุดแล้วในการที่กำจัดปัญหาอะไรต่างๆแล้วเป็นสิ่งป้องกันที่แข็งแรงแล้วอย่างอี้เนาะอ่ะต่อไป เจ็ดอย่างที่อุปมาได้นี่หมู่เฮาจำได้พ่องก่อ จำได้พ่องจำไม่ได้พ่องแต่ก็บ่เป็นอย่างเนาะอ่ะเจ็ดอย่างนี้ผ่านไปแล้วต่อไปเครื่องป้องกันครบละเหลืออาหารถ้าสมมติว่าคนที่อยู่ในเมืองเครื่องป้องกันดีแต่อาหารบดีบ่อุดมสมบูรณ์มีสิทธิ์การก่อมีสิทธิ์การเลยเนาะพุทธเจ้าก็อุปมาแหมว่า อาหารสี่อย่างก็เปรียบได้กับฌานสี่หญ้าไม้และน้ำเปรียบได้กับฌานหนึ่งก็คือที่มียังมีวิตกมีวิจารมีปิติมีสุขเอกคตาอยู่อย่างนี้เนาะ ก็คือเครื่องอยู่เป็นสุขเนี่ย เราอยู่ในฌานหนึ่งเราก็อุ่นอกอุ่นใจก็เหมือนว่าในเมืองเนี่ยมีหญ้ามีไม้แล้วก็มีน้ำที่อุดมสมบูรณ์แต่ว่า มีหญ้ามีไม้และมีน้ำที่อุดมสมบูรณ์มันจะทำให้เราอยู่สุขสบายอิ่มเต็มได้ก่อ บ่ได้เนาะเปรียบได้เหมือนกับว่าฌานหนึ่งเนี่ยยังมีต้องยกไปหั่นยกมานี่ยกมานี่ยกมายกมาหั่นมันก็ยังอิดที่จะต้องแบบเออเดี๋ยวก็ต้องยกจิตไปหั่นเดี๋ยวก็ต้องยกจิตไปหั่นนี่อี้เป็นต้นเนาะ จากนั้นเนี่ยก็เลยเพิ่มอาหารอันที่สองก็คือข้าวสาลีและข้าวเหนียวเปรียบได้กับฌานสองซึ่งตอนนี้วิตกวิจารบ่มีแล้วก็จะมีแต่ปิติสุขแล้วก็เอกคตาก็อยู่กับปิติสุขเราไม่ต้องยกจิตไปหั่นมานี่ละเพราะจิตมันนิ่งแล้วเนาะ มี มีสมาธิเป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้นอันนี้คือลักษณะของฌานสองมันก็เหมือนกับว่าโอ้เรามีมีหญ้ามีไม้และมีน้ำแล้วนะตอนนี้เราก็มีของที่จะบำรุงร่างกายภายในของคนแล้วก็คือข้าวนั่นเองเนาะอ้าวต่อไปกินข้าวอย่างเดียวมันม่วนก่อ มันก็บ่ม่วนเนาะมันก็จางอย่างอันเนี่ยอีมาพระพุทธเจ้าก็อุปมาฌานสามเป็นเหมือนดังถั่วงาอย่างอีเป็นต้นคนอินเดียเนี่ยเปิ้นมีถั่วมีงาเอาไว้ทำกับข้าวฉะนั้นเนี่ยชั้นสามก็เหมือนเปรียบได้กับกับข้าวที่มากินกับข้าวนั่นเองเนาะเพราะตอนนี้ละปิติไปแล้วมีแต่สุข กับเอกคตานั่นเองเนาะแล้วอันสุดท้ายอาหารสุดท้ายคือเมื่อเรามีอาหารมีอุปกรณ์อย่างที่จะสร้างบ้านสร้างเรือนเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเวลาป่วยไข้แล้วเราจะเนี่ยได้ เนาะมันก็เลยแบบอ่าพระพุทธเจ้าก็เลยงั้นอาหารอันที่สี่ก็คือเภสัชนั่นเองเนาะเอาไว้ในยามป่วยยามไข้เวลาถ้าสมมุติเจ็บเป็นอะไรอย่างนักๆอยากเข้าฌานสี่ปุ๊บเพราะละสุขเสียได้เพราะละทุกข์เสียได้เนี่ยเพราะโสมนัสและโทมนัสทั้งสองดับไปในกาลก่อนเข้าถึงอุเบกขานิ่งเฉยวางเฉยในการทุกกายทุกใจ ทุกอย่างอย่างนี้เนาะก็เหมือนกับว่าเวลาเราเจ็บเราป่วยเราไข้เนี่ยเราก็ได้ยาเข้ามาในร่างกายแล้วก็รักษากำจัดบำบัดความทุกข์ ความเอ่อบำบัดโรคตรงนั้นดับหายไปได้นั่นเองอย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เป็น เรื่องราวของนคโรปมสูตรพระสูตรว่าด้วยการอุปมาพระอริยสาวกเป็นดั่งพระนครนั่นเองเนาะในอรรถกถาอันสุดท้ายอันนี้ เปิ้นก็ได้แสดงไว้เพิ่มเติมว่า ยกตัวอย่างเฉพาะว่าผู้มีศรัทธาเปรียบเหมือนเสาระเนียดเนาะคนที่มีศรัทธาเปรียบเหมือนเสาระเนียดก็คือตั้งมั่นอย่างดีไม่หวั่นไหวเนี่ยก็คือได้แก่พระอริยสาวกที่กระทำศรัทธาให้เป็นดุจเสาระเนียดเนี่ยท่านสามารถที่จะละอกุศลได้ดังนั้นเนี่ยพึงกระทำวาจาประกอบความในทุกๆคำก็คือว่าบอกว่าจะเป็นอุปมาด้านเสาระเนียดคูน้ำก็ดีหรือว่าทางเดินรอบคูน้ำอาวุธ แล้วก็ อะไรต่างๆอีกทั้งหมดเจ็ดข้อเนี่ยคือว่า เอ่อเชื่อมโยงไปที่ความเป็นพระอริยสาวกเนาะและอีกอย่างหนึ่งในพระสูตรนี้นะคะในพระสูตรนี้เนี่ยเปิ้นบอกว่าความสำรวมในทวารทั้งสามย่อมสำเร็จผลด้วยหิริและโอตตัปปะความสำรวมเป็นปาริสุทธิศีลสี่เนาะ ฉะนั้นเนี่ย ดังนั้นในพระสูตรนี้พึงทราบว่าพระพุทธเจ้าทรงใส่พระอรหันต์เข้าไว้ในฐานะสิบเอ็ดนี้แล้วฐานะสิบเอ็ดนี้ก็คือ การมีพระสัทธรรมอยู่ในจิตในใจเจ็ดและการที่ มีอาหารสี่เป็นเครื่องอยู่ผาสุกในปัจจุบันนั่นเองเนาะแล้วทรงถือเอาพระสูตรนี้เป็นยอดแห่งเทศนานั่นเองฉะนั้นหมู่เฮาเนี่ยก็ ถึงแม้จะบ่ใช่อริยสาวกขั้นสูงสุดคือพระอรหันต์เนาะก็น้อมนำเอาพระสัทธรรมคำสอนเจ็ดข้อนี่แหละอย่างน้อยว่าเมื่อจิตอกุศลเกิดเรารู้ว่าจิตอกุศลเกิดแล้วเอาเจ็ดข้อเนี่ยข้อใดข้อหนึ่งก็ตามที่เรานึกได้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นศรัทธาหิริโอตตัปปะสุตตะหรือว่าปัญญาสติอะไรอย่างเป็นต้นอย่างนี้เนาะเข้าไปจัดการให้จิตให้ใจตรงนั้นเนี่ยพ้นไปจากปัจจามิตรก็คืออกุศลธรรมไปก่อนแล้วใช้พิจารณาแล้วใช้ปัญญาเนี่ยพิจารณาเข้าไปว่าสิ่งใดล่ะที่จะสามารถกำจัดปัจจามิตรคืออกุศลนั้นได้อย่างเด็ดขาดนี่เนาะแล้วหมู่เฮาก็จะเป็นผู้ที่ เจริญอยู่ในพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าก็ขอให้หมู่เฮาได้เป็นผู้ที่มีบุญมีโชคทุกคนทุกคนเนอะแล้วได้สำเร็จมรรคผลนิพพานในกาลอันสมควรด้วยเทอญ ขอให้พระพุทธธรรมจงแผ่ไพศาลเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่สรรพสัตว์คือผู้ติดข้องทั้งหลายตราบสิ้นกาลนานเทอญ